สวัสดีนักเรียนทุกคนที่เข้าร่วมโครงการพัฒนาเยาวชนนะครับ วันนี้ ก็วัตถุประสงค์ก็เพื่อให้นักเรียนทำกิจกรรมร่วมกัน แล้วก็เกิดความรักสามัคคีในหมู่คณะนะครับ บัดนี้ก็ถึงเวลาอันสมควรแล้ว ก็ขอให้พวกเราเข้าร่วมกิจกรรมตามฐาน ได้เลยนะบัดนี้
นี่แกจำยายคนที่ชื่อปุ๊กได้ไหม
ปุ๊กคนที่ไว้ผมหน้าม้าแต่ผมสั้นอะ
เออสั้นๆเออเออนายอยากจะไปเผาร้านมากเลย
ไปว่าเขาแต่แม่งใส่กางเกงยีนแล้วเดินตุดบิดว่ะ
เออเหมือนเป็ดเลยเหมือนกันเลยเนอะ
แกว่าฉันเหรอ
เปล่าฉันไม่ได้ว่าแก
อ่ะงั้นกันแล้วไป
เอาสวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะเริ่มด้วยกิจกรรมการเดินทางไกล ขอให้พวกเราทุกคนเดินตามทางที่ได้กำหนดไว้นะครับ แล้วก็ ช่วยเหลือซึ่งกันและกันในกลุ่ม วันนี้ก็ขอให้เริ่มกิจกรรมได้แล้วครับ
นี่เธอเดินภาษาอะไรเนี่ย เดินไม่ดูตามม้าตาเรือเลย
เอ้าแล้วไงล่ะ ถ้ารีบเดินกว่านี้เราก็ไม่เหยียบหรอกนะ
หรอ ก็ทางเดินมีตั้งเยอะแยะแล้วเธอทำไมไม่เดินล่ะ
เอ้า อย่างน้อยฉันก็ไม่ได้เป็นคนนินทาใครลับหลังหรอก
หรอ
เอ้า เพื่อนเราหายไปไหนแล้วเนี่ย
ฮะ
ก็เป็นเพราะเธอแหละ เดินชักช้าอยู่นั่นแหละลำลี่ลำไหลอะไรก็ไม่รู้
เธอโทษฉันเหรอ
ใช่
เอ้ยนี่มันทางเก่านี่ ไปเงียบล่ะ เฮ้ยนั่นมันไร่องุ่นนี่
ใช่สิไร่องุ่นเห็นเป็นต้นมะพร้าวไงล่ะ
ไอ้ห่านบ้านี่มาวิ่งไล่ขับคนเนอะ
เออก็น่าจะดีเนาะ
แต่จะว่าไปแล้วก็ผ่านอุปสรรคกันมาด้วยกันเนอะ
งั้นเราเดินทางต่อเหอะจะได้เจอเพื่อนๆเร็วๆไป โอ
เป็นไร้ปะ
ยก็เจ็บไปดีถามได้
เออมีอะไรจะบอก
เรื่องอะไรอ่ะ
ขอโทษนะเรื่องที่แอบนินทาเธออะ
ไม่เป็นไรหรอกเออเราขอโทษเหมือนกันที่เหยียบส้นเท้าเธอตอนเดินป่าเราไม่ได้ตั้งใจ
ไม่เป็นไรหรอก แล้วลูกไหวปะเนี่ย
จะพยายามแล้วกันเนาะ
ปะปะปะมาเดี๋ยวช่วย เฮ้ยเพื่อนเพื่อน เฮ้ยนั่นไงพวกเรามาแล้ว
นักเรียนครับหลังจากที่เราได้ทำกิจกรรมร่วมกันมาหลายวันนะครับ ก็ได้ฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆไม่ว่าจะผ่านความยากลำบากในการทำกิจกรรม ในฐานต่างๆนะครับก็ขอให้ นักเรียนนำประสบการณ์จากที่การ ฝึกปฏิบัติในค่ายนี้นำไปใช้ในชีวิตประจำวัน ต่อไปแล้วก็ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วก็เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะครับ